สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดถึงอำเภอที่เจริญที่สุดในไทย ไม่ใช่แค่กรุงเทพนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดู Top ห้า อำเภอสุดปัง ที่เจริญไม่แพ้เมืองใหญ่เลย อันดับ ห้า คืออำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยโรงงานและนิคมใหญ่ เศรษฐกิจหมุนเวียนมหาศาล อันดับ สี่ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง แหล่งอุตสาหกรรมยานยนต์และปิโตรเคมี ศูนย์กลาง อี อี ซี ที่เติบโตเร็วสุดๆ อันดับ สาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เมืองเศรษฐกิจท่าเรืออุตสาหกรรม ครบทั้งห้าง โรงเรียน โรงพยาบาล และชุมชนต่างชาติ อันดับ สอง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เมืองการค้าภาคใต้ ศูนย์กลางการแพทย์ การศึกษา และช้อปปิ้งที่ไม่เคยหลับไหล และอันดับหนึ่ง ต้องยกให้อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หรือเมืองพัทยา เมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่ทั้งเศรษฐกิจ การค้า และบันเทิงครบเครื่อง นี่คือ Top ห้า อำเภอที่เจริญที่สุดในไทยครับ แล้วคุณล่ะ บ้านเกิดติดอันดับหรือเปล่า อย่าลืมกด subscribe ติดตามด้วยนะครับ